การบรรจุร่างพระราชบัญญัติพรบปรองดองของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้านะครับก็มีทั้งกระแสที่เห็นด้วยแล้วก็ออกมาคัดค้านต่างฝ่ายนั้นก็ต่างสะท้อนมุมมองที่เกี่ยวโยงกับพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีดังนั้นนะครับในวันนี้ทีมข่าว DNN ของเรานะครับเตรียมที่จะมีการนำเสนอรายละเอียดของร่างฉบับนี้ไปติดตามกันเลยครับ
ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติฉบับที่พศถูกบรรจุอยู่ในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อย มีกำหนดการพิจารณาในวันที่ 30-31 พฤษภาคมนี้ โดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน หัวหน้าพรรคมาตุภูมิเป็นเจ้าภาพหลักในการเสนอ ร่วมกับสสพรรคร่วมรัฐบาล โดยมีสสของพรรคเพื่อไทยเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ร่วมลงชื่อด้วย ร่างพรบฉบับนี้มีทั้งสิ้น 8 มาตรา สาระสำคัญอยู่ที่มาตรา 3 ที่ดูเหมือนเป็นการนิรโทษกรรมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมือง ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2548 จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2554 โดยในมาตรานี้หมายรวมถึงผู้ชุมนุมทางการเมือง ทั้งคนเสื้อเหลืองและคนเสื้อแดง และเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้กำลังอาวุธเข้าสลายการชุมนุมทางการเมือง ทั้งสมัยรัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คดีทั้งหมดไม่นับรวมคดีที่เกิดขึ้นจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกมาตราที่น่าสนใจคือเนื้อหามาตรา 5 ที่สาระสำคัญเป็นการนิรโทษกรรมให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการหรือการปฏิบัติทั้งหลายขององค์กรหรือคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งโดยประกาศหรือคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคำสั่งของหัวหน้าคปค.ซึ่งได้ยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 หรือการดำเนินการหรือการปฏิบัติทั้งหลายขององค์กรหรือหน่วยงานใดอันเป็นผลสืบเนื่องจากการดำเนินการหรือการปฏิบัติขององค์กรหรือของคณะบุคคลดังกล่าวมิได้เป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือเป็นผู้กระทำความผิด ขณะที่เนื้อหาในมาตรา 6 เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองที่ถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองเพราะเหตุมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคการเมืองเป็นอันสิ้นสุดลงและให้ถือว่าบุคคลผู้นั้นไม่เป็นผู้ถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งนับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้บังคับใช้ ดังนั้นการนำเสนอร่างพรบปรองดองครั้งนี้ของพลเอกสนธิจึงเป็นการเสนอประเด็นแหลมคมท่ามกลางความขัดแย้งในสังคมเนื่องจากเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นการลบล้างผลพวงจากการรัฐประหารเมื่อปี 2549 ที่ตัวผู้เสนอเองเป็นผู้สร้างเงื่อนไขเอาไว้ดังนั้นจึงต้องติดตามว่าร่างฉบับนี้จะสามารถตอบโจทย์ความปรองดองของประเทศได้จริงหรือไม่ ทีมข่าว DNN รายงาน